สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาอัปเดตผักของเราค่ะ นู่นค่ะ โตแล้วค่ะเพื่อนๆ โตแล้ว นี่ค่ะ ต้นกระหล่ำนะคะเพื่อนๆ ต้นกระหล่ำปีค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังโตเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า รอบที่แล้ว เราเก็บภาพไปก็ ยังไม่โตขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่นี้โตเยอะเลยค่ะ กำลังเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆ กระหล่ำปีค่ะ กระหล่ำปีนะคะ ไม่ใช่คะน้านะคะเพื่อนๆ กระหล่ำปีค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆก็จะมีเสียงรถเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่า หน้าบ้านติดถนนค่ะเพื่อนๆ ขออภัยในความเสียงดังค่ะ รถก็เสียงดังเหลือเกินค่ะ ขออภัยนะคะ นะคะ เริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มโตแล้ว อัปเดตกะหล่ำปีของเรา ค่ะ สวยงาม แล้วก็นู่นค่ะ แตง แตงโมกำลังกำลังโตค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ฝั่งนี้ปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถางนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้กินค่ะเพื่อนๆ ก็เราไม่มีที่เราก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้แหละค่ะ ปลูกใส่กระถาง สวยๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ